คนที่ย้ายมาอยู่ในสวีเดน หรือคนที่เพิ่งกำลังจะย้ายมาใหม่ เคยคาดว่าเคยมีปัญหานี้แน่นอนคือ เอ๊ะ ฉันจะประกอบอาชีพอะไรดีนะ แล้วฉันก็จะเรียนอะไรอีกนะ ที่จะทำให้เราไปถึงอาชีพนั้นนะคะ สมาคม Kunskap för Thai talande นะคะมีคอร์สนะคะแนะแนวการศึกษาในสวีเดน มาช่วยแก้ปัญหานี้ค่ะ ในการเรียนนะคะมีทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ ครั้งที่ 1 ครั้งที่2เนี่ยก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวนะคะการศึกษาภาพรวมในสวีเดนว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเราทุกคนต้องรู้นะคะ และครั้งที่ 3 ที่4เนี่ยครูนุ่นเขาก็จะเจาะลึกไปในบางอาชีพนะคะซึ่งคนสนใจ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าในครั้งที่ 3 ที่ 4 มีคนสนใจอาชีพนักกายภาพบำบัดอะไรเงี้ย ฉันอยากเป็นนักกายภาพบำบัดอะไรเงี้ยนะคะ คุณนุ่นก็สอนในรายละเอียดสำหรับคนที่อยากเป็นนักกายภาพบำบัดว่าต้องทำยังไงนะคะ พูดง่ายๆคือ coaching นั่นเองว่าจะไปถึงอาชีพนี้ต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็อาจจะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาว่าปัญหาของคนที่เขาถามนะว่าในบริบทของเขาเขามีปัญหาอะไร แล้วถ้าไปจนถึงอาชีพนี้มันทำได้ไหมอะไรยังไงนะคะ นี่คือแนวทางการเรียน ทีนี้ใครที่เรียนนะคะ พอถึงครั้งที่ 3 แล้วเนี่ยฉันคงมีความรู้สึก ไม่อยากจะทำอาชีพนักกายภาพบำบัดนี้แน่ๆในตอนนี้นะคะ อยากให้เรียนให้ครบทั้ง 4 ครั้งนะคะ เราจะได้รู้ว่าเส้นทางกว่าจะไปถึงและประกอบอาชีพนั้นๆได้ในสวีเดนเนี่ยมันเจออะไรบ้าง มันเรียนอะไร มันแก้ปัญหายังไง จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยได้ยังไง วันนี้เราอาจจะตอบได้ว่าเราคงยังไม่ต้องการเป็นนักกายภาพบำบัดแน่นอน แล้วก็ในอนาคตฉันคงไม่เป็นนักกายภาพบำบัดแน่นอนนะคะ ไม่มีใครรู้อนาคตของเราได้นะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นเส้นทางก่อนว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมันไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันต้องเจออะไรบ้างนะคะ และเมื่อถึงวันที่เราต้องการเปลี่ยนอาชีพจริงๆเนี่ยเราจะได้มีข้อมูลความรู้คร่าวๆนะว่าเฮ้ยฉันมีทางเลือกอะไรบ้างในการแก้ปัญหาของฉัน ในสวีเดนเป็นอย่างนี้ค่ะ คนสวีเดนเนี่ยบางทีเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่นะคะ เปลี่ยนอาชีพตอน 40 45 สมัครเรียนพยาบาลแล้วเป็นพยาบาลตอนอายุ 48 อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะในแต่ละช่วงชีวิตของเราเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าช่วงแต่ชีวิตของเราเนี่ยเราจะเป็นยังไงเราจะอยากเกิดมีไอเดียอยากเปลี่ยนอาชีพอะไรบ้าง เพราะฉะนั้น เป็นสิ่งที่ดีที่เราควรจะหาข้อมูลและรู้ไว้ก่อนว่าในอนาคตถ้าเราจะเปลี่ยนอาชีพเนี่ยเราต้องทำยังไงแล้วเราจะเจอปัญหาและอุปสรรคยังไงบ้างนะคะ พี่แปะลิงก์นะคะสมัครเรียนวิชาแนะแนวการศึกษาสวีเดนกับครูนุ่นไว้ให้แล้วนะคะราคา 40 โครน เรียน 4 ครั้งนะคะไม่ได้เรียนทุกสัปดาห์นะคะเรียนสัปดาห์เว้นสัปดาห์แปะไว้ให้แล้วนะคะ ใครที่ยังงงๆอยู่ว่าชีวิตฉันจะเรียนอะไรดีแล้วมันมีแนวทางอะไรบ้างเนี่ยควรจะมาเรียนเป็นอย่างยิ่งค่ะ อย่าลืมชวนเพื่อนมาเรียนด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ